ผิดตรงไหน ที่ฉันได้ทำเลวระยำชั่วช้าเพียงใด
อยู่ในนี้ใช่ไหมคะ ขอบคุณนะคะ
จินตนาการ เมื่อกี้เป็นคุยกับดวงวิญญาณเงาสีชมพูของพี่ยุ้ยนะคะ
จะแย่นะอย่านะเอ๊ะอย่า
เป็นค่าลุกยา ไปให้ได้
ซึ่งเชี่ย นั่ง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 อย่างนี้ได้เลยนะ
แต่ดีไม่ต้องตกบันไดโอเค รอดไป
แล้วก็ไอ้ไอ้เนี่ยกล่องกล่องให้พยายามให้มันอยู่อะไรประมาณนี้ให้มันหล่นตรงนี้นะ
โอเคครับ
นะ
แพมเอล่ะ
แค่หัวทิ่มไม่ตายด้วย คือถ้าตายตายไปเลยก็คือโอเค finale
สวัสดีค่ะแฟนๆละครเล่ห์ลุนตยานะคะ ขอฝากฉากนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าฉากนี้คือถ่ายกันไป ห้าหก ชั่วโมงเลยนะคะ แบบเป็น cut พิเศษต่างๆ คือทุกคนเต็มที่มาก แล้วก็ซีนนี้คือพิเศษมาก เพราะว่าตกบันไดคือเรียงกันมาละเนระนาดเลยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ เล่ห์ลุนตยานะคะ ทางช่องแปดนะคะ
เหงื่อแตกซิกเลยอะ กลัวขาสั่นแต่ข้างบนมันโยกโยกโยกด้วย ดูพี่ปายค่ะ ดูพี่ปาย หันหลัง
หลังไม่ได้หันหลังแล้วไง
โอเค
พี่ปายพี่นี้ เป็นไงบ้างฉากฉากเมื่อกี้ ต้องขึ้น นั่งร้านกลัวไหมครับ
ฉากเมื่อกี้คือต้องไปหัวเราะเยาะเย้ยเพราะเราเป็นผีแล้ว
กลัวเพราะมันโยกเยก
อืมแต่พอขึ้นไปก็คือเหงื่อออกตั้งแต่ยังไม่ตั้งแต่ยังไม่พูดเลย
แต่หัวเราะยิ่งกว่า ตามนะคะฉิ่นโฉจะมาแก้แค้นนะคะ มาดูความลำบาก
ซีนี้คือเราสองคนทุ่มทุนมากนะ ขึ้นนั่งร้าน ฝากด้วยค่ะ
ผู้หญิงผู้หญิงอยู่ตู้เสื้อผ้า
มาเปิดตู้เสื้อผ้ามา ก็จะเจอกับผี ผีผ้ารุนตยาครับคุณผู้ชมครับ ผีผ้ารุนตยาพี่ยูจะเล่นได้น่ากลัวแค่ไหน ติดตามชมแล้วกันนะครับ เล่ลุนตยาครับผม น่ากลัว
ผิดตรงไหน ที่ฉันได้ทำเลวระยำชั่วช้าเพียงใด ทำไม ต้องถูกลงโทษทัน เหยียบศักดิ์ศรี ของฉันจมดิน ฉีกเป็นชิ้นอย่างทรมาน